ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าแตเนาะค่ะป้าแตในเพื่อนฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดเนาะค่ะท่านผู้ชมไปทำบุญอยู่ทั้งวัดเนาะค่ะกะมีคนหลายเนาะค่ะกะมีคนหลายก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะนั่งอยู่ทั้งหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่งอยู่ทั้งหน้าป้าแตเนาะค่ะกะจมเนาะค่ะจมพุ่มพุ่มไพ่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะกะจมเรื่องเลขนี่แหละค่ะท่านผู้ชมกะเพิ่นกะหันมาเนาะค่ะหันหน้ามาหาป้าแต แน่เมืองน่ะกะเฮ็ดหน้าย่นหน้าเปื่อยเนาะค่ะตาแดงจึงครึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมตาของผู้เฒ่า คนนั่งทางหน้าป้าแตนั่นกะแดงจึงครึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมกะความฝันของป้าแตสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าแตพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กล่าวสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแต
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าแตค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ได้ยินข่าวมาว่าป้าแตนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันในคืนเดือนดับแม่นบ่คะป้าแต
จ้ะ
โอ้ยฝันคืนเดือนดับค่ะท่านผู้ชมฝัน ว่า เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปวัดค่ะ ไปพ้อกับผู้เฒ่าค่ะเพิ่นว่าผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าหน้าเปื่อยเป็นผีเลยบ่คะป้าแต
จะเป็นผีเป็นผี
โอ้
จังไรก็บ่แม่นคนคักนั่นนะ
ย
อื
เป็นผีค่ะท่านผู้
เป็นผี
ม
ชมมารอบนี้เพิ่นสิมาจั่งใด ป้าแตเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะก็ ฟังจากปากของป้าแตนำกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะป้าแตฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าขึ้นไปวัดไปเห็นผู้เฒ่านั่งอยู่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
พระก็เป็นแถวอยู่เนาะ
ค่ะ
ห้าหกองค์พระนั่น
ค่ะ
ก็เลยแนมเบิ่งพระก็เลยนั่งลงเฮียงแม่ใหญ่นี่บัดนี้ก็เลยแม่ใหญ่ก็จักเว้าอีหยังพุ่มๆพำๆอยู่หั่นน่ะ
อ๋อแม่ใหญ่ข้างๆนั่งอยู่ข้างๆบ่
เว้าไปผู้เพิ่นนั่นล่ะ เออนั่งอยู่ทางหน้าทางนี้ก็คอยทางหลัง
ค่ะ
จักเพิ่นเว้าอีหยังแลเพิ่นเว้าไปผู้เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ครูบาน่ะก็นั่งไปแถวอยู่ทางหน้าเนาะ
ค่ะ
พวกอยู่ทางหลังนี่ก็หลายอยู่
ค่ะ
บัดนี้ยายก็เลยนั่งลงเฮียงเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็จมไปเพราะเพิ่นเว้าไปเพราะเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นเว้าผู้เดียว
ค่ะ
เพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่นเพิ่นก็ว่า เก้า เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
เก้า
เก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ฟังอยู่เก้าหยังเนาะ
อืม
901เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นเว้า
ค่ะ
เพิ่นจมผู้เดียวเพิ่น
นะ เพิ่นจมผู้เดียวเพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่น
ค่ะ
901เพิ่นว่าบ่ค่ะ
901เพิ่นว่า บัดนี้ทางก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เออ แนมเบิ่งเพิ่นอีกเนาะ ก็เลยคิดว่ามี916นั่นนะ
อื
บัดนี้ก็เลยบอกกับเพิ่นอยู่ยายยายขอไปนั่งทางหลังเจ้าก่อนเด้อบอกเพิ่นน่ะนะ
ม ค่ะ
ค่ะ
สิถอยออกไปก่อนฮู้ว่าเราเป็นผีคักแล้วนะ
อ๋อในใจนั่นรู้จักว่าเพิ่น
ค่ะค่ะ
ฮู้คักเลยฮู้หน้าเราเปื่อยแล้วบีออกนะ
เป็นผีแล้ว อ๋อ
ย่านเรานะ
ค่ะ
หน้านี่เริ่มสิเปื่อยบีออกตัวหน้าบ่
เปื่อยแบบ อยู่ในหนังเลย
แบบเฮาเบิ่งเพิ่นอยู่นี่หน้าเพิ่นเริ่มเปื่อยออกเฮาเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นเพิ่นก็ เบิ่งเพิ่นแล้วก็เลยคิดว่าโอ๊ยแม่ใหญ่นี่บ่เป็นคนดอกว่าก็เลยแงกมาทางหลังหั่นนะ
อ๋อ
หมู่เขาก็นั่งเต็มอยู่ก็เลยคอยตักที่ตอดออกเพิ่นก็บอกอีกเนาะ
ค่ะ
901 916เพิ่นก็ว่า
โอ้เพิ่นจมอยู่คนเดียวเพิ่น
เพิ่นจมอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่เว้านำผู้ใด
อืมป้าแตนี่คือย่านป้าแตก็เลยถอยออกไป
ย้านฮู้ว่าผีคักเลยย้าน
ถอยเลย
อ๋อ
ถอยเลยถอยหลังกลับมาหาหมู่ หมู่เขาก็เลยถามว่าเอ้านั่งทางหน้าแล้วคือมาทางหลังเออให้นั่งนำแน่ขอบอกจังซี่นะ
หน้าเพิ่น อ๋อ
บอกกับเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ในหน้าในตาเพิ่นนั่นเปื่อยบ่
เปื่อยตาแดงจึงครึ่งเลย
ว้ายหน้าตากระแดง
ตากระแดง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตากระแดงผีคักจังไดก็ดี
ผีแต่ม่วนนั่งนำกันนั่นเป็นผีหรือคน
บ่เป็นหยังทางหลังบ่เป็นหยัง
บ่ได้เป็นผีแม่นบ่เป็นตายคุณยายนี่
บ่ ก็คิดว่าผีนั่นล่ะ ก็คิดว่าผีอยู่หรอกแต่ว่ามันหักบ่คือแม่ใหญ่นี่นะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทั้งหลังนั่นก็คิดว่าผีคือกันแม่นบ่
คิดอยู่แต่ว่าเขาบ่ออกแสดงอาการคือแม่ใหญ่นี่นะ
แต่ว่าหน้าเขาบ่เปื่อยพวกทางหลัง
เออหน้าบ่เปื่อยบ่หยุ่นบ่หยังธรรมดา
อืมค่ะ
มาเลยก็เลยบอกก็แม่ใหญ่น่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยไปนั่งทางหลังก่อนว่าจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่า แล้วปิ่นหน้ามาตาเราแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ย บ่เอาแล้วบาดนี้คือว่าเจ้าของก็เลยถอยออกไปเลยนะ
คิดย้านซะแล้วบาดนี้
ย่านอีหลีย่าน
อื
ถอยไป
คัก
มก็ถอย
ให้ไกลเลยบัดนี้
ถอยออกให้ไกลไปหาหมู่อยู่ทางหลังเลย
อืม
หมู่อยู่ทางหลังนั่น ในความคิดตอนฝันอยู่นั่นคิดว่าผีบ่คือกันบ่
กับบางคนก็คือผีบางคนก็คือคน
มันสมกัน
มันสมสัวกันเพราะว่าจักเล็กน้อยผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เถียงกันว่าสิเอากระต้มขนมสิเอาของอยากของกินนั่นนะ
อ๋อ
เขาเว้ากันน่ะนะ
ค่ะ
ทั้งนี้ฮู้ว่าโอ๊ยผีคักๆบาดนี้จะได้กับผีคักๆละไปก่อนว่า
สิพากันแบ่งข้าวต้ม
อืม
สิพากันแบ่งข้าวต้มขนมพระเพิ่นก็สันแม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เอิ้นไปเอาจังซี่นะมันก็พากันลุกไปบ่ลองต้องแซงไปนะบ่จักเล็กน้อยผู้ใหญ่แม่ใหญ่น่ะก็นั่งจมพุ่มๆพ่วยๆ
ค่ะ
อันมีไงนา
อยู่แม่ใหญ่น่ะ
อืม
เปื่อยน่ะ
เออบ่ไปไส
บ่ไปใส่ข้าวต้มก็บ่ไปเอาน้ำหมู่
บ่ไปเอาหยังนำหมู่ ไปแต่เล็กน้อยผู้ใหญ่อยู่ทางหลังผีนะ
ค่ะ อืม
ยายก็เลยคิดว่าเออบ่เอานำหมู่หรอกเว้ยมื้อนี้ บ่คือล่ะว่า
ค่ะคุณยายนี่ไปวัดไปกับไผ
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวเคยไปคนเดียว
อ๋อ
เคยไปคนเดียว
ในความฝันนี่ว่าบ่คือแล้วแม่นบ่
บ่คือแล้วจะได้กับผีคัก
ข้าวต้มก็บ่ลุกไปเอา
ค่ะ
ๆบ่เอาหยังนำหมู่เลยข่อยน่ะ
บ้านนี้
ค่ะ
บ่เอา
ผู้ที่นาเปื่อยนั่นก็บ่ลุก
บ่ลุกบ่หยัง
บ่ไป
มีแต่แงกหน้ามาใส่เฮ็ดใส่หมู่น่ะ
อ๋อ
ม่วนหมู่อยู่ในวัดนั่นลุกไปเอาเบิดแม่นบ่
ไปผู้ไปผู้บ่ ผู้ไปผู้บ่แต่ว่า
ผู้ไปผู้บ่
ผู้ไปผู้บ่แต่ว่าผู้ไปน่ะหลายน่ะ
ก็สิส่วนเซียนส่วนเซียนเนาะ
ค่ะค่ะ
เออสนเซียนสนเซียนแบบ เฮาก็คิดว่าแม่นคนหรือจังไรจังหวานน่ะ
ค่ะ
พอดีว่าเออ ให้เขาเอาไปกินซะสิเมื่อหรอกคิดย้านแม่ใหญ่นั่นน่ะ
ค่ะ
จังไดก็แม่ใหญ่เป็นผีคักๆแล้วว่ะ
อืม
บ้านนี้ก็เลยลุกขึ้นมาบัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นเลยนะ
ก็เลยหูเมื่อ
ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ
ก็เลยมาบอกให้ลูกฟังโอ้เขาฝันจังสันจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
วันนี้คือในความฝันเนาะค่ะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
คือคนที่มาอยู่ในวัดนำกันนั้นมีคนรู้จักบ่หรือเป็นผู้อื่น
บ่ค่อยรู้บ่ค่อยรู้กันหรอก
เป็นผู้อื่นเบิดเลย
เป็นผู้อื่นบ่ค่อยรู้กันนะ
บัดนี้ยายที่นั่งข้างๆว่าหน้าเปื่อยหน้ายุ่ยออกนี่
ค่ะ
บ่รู้
ตาแดงนี่บ่รู้จักกันเลย
บ่รู้เลย
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
บัดนี้ก็มีพระนี่
หกองค์
หกองค์นั่งฉันข้าวอยู่บ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อเพิ่นกำลังฉันข้าวคือทำพิธีไปใส่บาตรใส่หยังแล้วเบิดแล้วพระจนฉันข้าวแล้ว หลังจากนั้นก็สิพากันกินข้าวกินน้ำหรือแบ่งกับข้าวกับน้ำกันเมือนี่แม่นบ่คะ
จ้ะ แต่ว่ายายนี่บ่นำหมู่ ย้านแม่ใหญ่นั่นนะ
แต่ว่า
ย้านแรงย้านอีหลี
ก่อนสิลาก่อนสิกราบสิไหว้มานี่สิลามานี่ผัดได้ยินเสียงคุณยายนั่งทางข้างนั้นเพิ่นจ่มแม่นบ่คะ
จ่ม เพิ่นจ่ม
จ่มเป็นตัวเลข
เพิ่นจ่ม เพิ่นก็ว่า 901 เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
901 อยู่จั่งซั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หาจักสิว่าแม่นบ่แม่นเนาะ บ่รู้เนาะ
ค่ะ
ความฝันเนาะ
บัดนี้ก็เลยมาต่ออีกว่า เออ คิดว่าเพิ่มเติมให้นะ
ค่ะ
916นะ
ค่ะ
ค่ะ
พระก็หกองค์เนาะ
916
หกองค์จ้ะหกองค์อีหลีนับเห็นเบิด
ค่ะพระก็หก
ค่ะ
ค่ะ พระหกองค์
เห็นเบิด
ตามนี้ป้าแตก็ได้ขึ้นหนักเอามาใส่9119จังซี่บ่ค่ะ
จ้ะ
ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าก็เก้าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของป้าแตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันรอบนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าหน้าเปื่อยหน้ายุ่ยตาแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชมนั่งอยู่ในวัดจ่มเลขค่ะท่านผู้ชมสามตัวค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าแตหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเฮาก็ขอให้ท่านผู้ชมกับป้าแตนี่โชคโชคหมานๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของป้าแตเนาะค่ะป้าแตนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้ไปวัดกะมีคนหลายเนาะค่ะ มีคนหลาย แต่ว่ากะมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะนั่งอยู่ทางหน้าป้าแตเนาะค่ะกะจมผู้พุ่มเพื่อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ จมไปจมมาจมเรื่องเลขเนาะค่ะ แต่ว่า กะหันหน้ามาหาป้าแตเนาะค่ะกะเฮ็ดหน้าย่นหน้าเปื่อยใส่ป้าแตเนาะค่ะ กะตาแดงจึงคืงเนาะค่ะท่านผู้ชม ตาแดงจึงคืงป้าแตเพิ่นกะย่านเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขของเพิ่นกะ901 916ค่ะ กะ16ธันวา2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ